สำหรับคนที่ดูนะครับผมใครอยากหนึ่งหนึ่งกับผมก็ทักมาเลยนะครับผมแต่เอาบัตรสร้างห้องคุณนะครับผมทุกคนนี่นะครับผมกดรับทั้งหมดนี่นะครับผมเราก็ได้มาแล้วนะครับผมสุดยอดไปเลย จะเป็นเรือนะครับผมห้ากล่องไปเลย
โอเคผมขอขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับผมทุกคนในสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมก็จะมาสอนหาของฟรีนะครับผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นหินแปลงร่างนะครับผมหรือว่ากล่องสุ่มกระเป๋าแรฟรีนะครับผมทุกคนโอเคนะครับผมทุกคนผมก็จะไปสอนเลยนะครับผมทุกคนแล้วก็จะเป็นกระโหลกม่วงนะครับผมทุกคนแล้วก็จะเป็นตู้ Evolution ที่เข้ามาใหม่นะครับผมทุกคนแบบยังไงโคตรเท่เลยนะครับผมทุกคนแต่ว่าผมก็ไม่สุ่มหรอกครับผมทุกคนดูครับผมทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนแต่ว่าเฮ้ยทุกคนมันเพิ่มเซตอะไรเข้ามาในตรงนี้ว่ะทุกคนเพราะว่าต้องแบบดวงดีมากๆเลยนะครับผมที่จะได้นะครับผมทุกคนสำหรับสองตรงนี้นะครับผมแต่ก่อนตรงนี้มันน่าจะเป็นบัตร diamond นะครับผมทุกคน นี่แต่ก่อนมันน่าจะเป็นบัตร diamond นะแต่ว่าเขาเอาชุดเข้ามานะครับผมทุกคนแล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมมารับสามใบนะครับผมทุกคนนี่ ผมเปิดได้หินแปลงร่างนะครับผมทุกคนสำหรับตรงนี้ผมก็รับไปแล้วทุกคนก็อย่าลืมมารับนะครับผมทุกคนแล้วก็จะเป็นกระโหลกม่วงหาเก็บได้นะครับผมทุกคนตาม map เลยนะครับผมทุกคนนี่นะสามารถเอามาแลกกล่องอันนี้ก็จะเป็นกระโหลกฟ้าสามารถเอามาแลกปืนเออสกาตัวนี้ได้ถาวรแบบฟรีๆเลยนะครับผมทุกคนนี่นะครับผมทุกคนจะเป็น Booyah Challenge นะครับผมทุกคนตรงนี้นะครับผมทุกคนก็คือนะครับผมทุกคนหลายคนอาจจะงงนะครับผมก็คือถ้าเราเล่นได้ที่หนึ่งนะครับผมทุกคนเกมก็จะแจกหินแปลงร่างแบบนี้ฟรีๆนะครับผมทุกคนถ้าเราเล่นได้ที่หนึ่งนะครับผมถ้าเราเล่นไม่ได้ที่หนึ่งก็จะไม่ได้หินแปลงร่างจาก จี เอ็ม นะครับผมทุกคนแบบถ้าทุกคนไปเล่นได้ที่หนึ่งแบบออกเกมมาทุกมันก็จะให้กดรับเลยนะครับผมผมก็เล่นได้ที่หนึ่งแล้วนะครับผมทุกคนก็กดรับไปเลยนะครับผมทุกคนกดรับไปเลย นี่นะครับผมเราก็ได้มาแล้วนะครับผมสุดยอดไปเลยนะครับผมหินแปลงร่างนะครับผมทุกคนนี่ก็จะเป็นกิจกรรมที่ผมจะมาอธิบายบอกนะครับผมทุกคน ตรงนี้ด้วยนะครับผมจะเป็นท่าทางฟรีนะครับผมดูเหมือนว่าผมจะมีแล้วนะครับผมผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีนะทุกคนแต่ว่าเอาไปเถอะครับผมทุกคน แบบถ้าผมโคตรเยอะเลยนะครับผมทุกคนก็คือประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นร้านค้าโมโคนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมทุกคนผมก็แบบยังไง ตรงนี้ก็แบบร้อนเงินมากเลยนะครับผมเพราะผมอยากได้ เอ เค มังกรนะครับผมทุกคนนี่ ตอนนี้ก็สามร้อยเพชรนะครับผมผมก็รอแพ็กเกจตัวนี้อยู่นะครับผมทั้งสองไม่รู้ว่าจะทันหรือไม่นะครับผมทุกคนนี่ผมก็รอแพ็กเกจเอาวันละร้อยยี่สิบนะครับผมทุกคนโอเคนะครับผมทุกคนก็จะมาสอนหาตัวนี้เลยนะครับผมทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นี่นะครับผมจะเป็นกล่องสุ่มตัวนี้เลยนะครับผมทุกคน โอเคนะครับผมกล่องสุ่มตัวนี้นะครับผมเมื่อเราเล่นจบ map นะครับผมมันจะสุ่ม drop ให้เราเลยนะครับผมทุกคนสำหรับกล่องตัวนี้นะครับผมทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนดูเหมือนว่าก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมทุกคนนี่นะกล่องนี้ก็จะแบบกระเป๋านี้ก็น่าจะเป็นกระเป๋า rare นะครับผมแบบมันจะมี ice wall ตัวนี้ออกมาด้วยนะครับผมรอติดตามดูเลยนะครับผมแต่ผมก็จะเปิดให้ทุกคนดูเลยนะครับผมทุกคน กดเปิดเลยโอ้โหเกลือนะครับผมห้ากล่องไปเลย โอ้โหทุกคนไม่ได้กระเป๋าเลย ไม่เป็นไรทุกคนเราไปเล่นเก็บใหม่ก็ได้โอ้โหจะเชิญมาอะไรนักนะแบบยังไงขึ้น Diamond ไอ วี ขึ้นมาก็แบบคนเชิญเยอะอะครับอืมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมรับคนเข้า clan นะครับผมทุกคนถ้าใครมีคุณสมบัติดังนี้ก็ทักเข้ามาเลยนะครับหนึ่งนะครับผมเลเวลสี่สิบขึ้นไปเลยนะครับผมรับเข้าเลยนะครับผมสองนะครับผมทุกคน ก็น่าจะ สองก็น่าจะแบบอายุสิบสามขวบขึ้นไปนะครับผมก็จะรับเลยนะครับผมทุกคนสามนะครับผมเปลี่ยนชื่อภายในเจ็ดวันนะครับผมทุกคนสำหรับ clan ผมก็ นี่นะครับผมได้บัตรสร้างห้องทุกอาทิตย์เลยนะครับผมทุกคนก็จะเป็นบัตรสร้างห้องที่ผมได้รับมาจากการดันทัวร์นาเมนต์ clan นะครับผมไม่ได้ไปซื้อมานะครับผมสำหรับบัตรสร้างห้องตัวนี้นะครับผมก็จะเอามาแบบดวลหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนนะครับผมทุกคนสำหรับคนที่ดูนะครับผมใครอยากหนึ่งหนึ่งกับผมก็ทักมาเลยนะครับผมแต่เอาบัตรสร้างห้องคุณนะครับผมทุกคนนี่นะครับผมกดรับทั้งหมดนี่นะครับผมเราก็ได้มาแล้วนะครับผมสุดยอดไปเลยจะเป็น บัตรการสร้างห้องนะครับผมทุกคนก็ได้มาแล้วตอนนี้บัตรสร้างห้องผมมีอยู่ สิบแปดใบก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมสำหรับบัตรสร้างห้องอันนี้ก็จะเป็น clan ผมนะครับผม clan เลเวลสามนะครับผมรับคนอีกสิบสี่ สิบห้าคนก็เข้ามาเลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมได้ทุกอาทิตย์เลยนะครับผมบอกเลยนะครับผมว่า วันนี้นะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมผมก็จะมาบอกประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนโอเคนะครับผมถ้าใครชอบใจคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมทุกคน เออทุกคนลืมลืมลืมผมลืมบอกอะไรอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่มนะครับผม God Easy ที เอช เอฟ เอฟ นะครับผมก็ทักแชทมาเลยนะครับผมจะเป็นกลุ่มไว้พูดคุยนะครับผมทุกคนเวลาที่ผมจะขายรหัสผมก็จะเอารหัสไปลงไว้ที่ตรงนั้นก่อนนะครับผมเผื่อใครสนใจจะมาซื้อนะครับผมผมก็จะไม่ค่อยได้เอาลงมา YouTube นะครับผมทุกคนถ้าใครซื้อไปแล้วก็ผมก็จะไม่ได้ลง YouTube นะแต่ถ้าไม่มีใครซื้อผมก็จะเอามาลง YouTube นะครับผมทุกคน ก็ถ้าผมลงคลิปทุกคนก็จะได้รับข่าวสารด้วยนะครับผมทุกคนโอเคนะครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมไม่พูดเยอะแล้วนะครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับผมทุกคนอ้าวจะกดเล่นแรงทำไมไปก่อน